สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Mask Recap รายพราง ตาเลไปอีก อ่ะวันนี้เราจะมาดู2หน้ากากที่เหลือกันหน้ากากเทปคาสเซ็ตแล้วก็หน้ากากพิทบูจ้ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวขอไปดูรายการก่อนจ้ะเดี๋ยวมา recap กันนะ ไป อ่ะจบไปแล้วกับหน้ากากพิทบูวันนี้หน้ากากพิทบูมาร้องเพลงล่าของพี่แอมสาวรักษ์จ้ะ
บนหนทาง ที่ดูเดียวดาย ในหัวใจ
เสียงขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นกรรมการหรือว่าฮายหรือว่าคนที่ดูอยู่ทางบ้านฮายว่าน่าจะคิดเหมือนกันว่าเป็นพี่ตุ๊กกี้คราวที่แล้วเหมือนเราพูดว่าหน้ากากพิทบูเนี่ยคือตอนแรกอะสีหน้ากากเนี้ย เรานึกถึงแก๊งสามช่าแล้วก็พี่ตุ๊กกี้และพี่ส้มเช้งเงี้ยพอมารอบเนี้ยคือพี่ตุ๊กกี้มีเอกลักษณ์ในการแบบเวลาจะร้องเวลาจะพูดอะไรเงี้ยคือจะมีเสียงคือเป็นเสียงพี่ตุ๊กกี้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้อง recap อะไรมากไม่ต้องพูดอะไรมากเลยเพราะขอฟันธงเลยว่าหน้ากากพิทบูเนี่ยก็คือพี่ตุ๊กกี้จ้ะ
จะตามหา ไม่ว่าเธออยู่ไหน จะตามไป ให้ได้เธอคืนมา
มาเดี๋ยวเราไปเปิดหน้ากากพร้อมกันเลยรู้สึกไม่ซีเรียสรู้สึกชิลๆมากเพราะว่ายังไงก็คิดว่าน่าจะถูกจ้ะ
ได้เวลาแล้วครับพิทบู ถอดหน้ากากครับ ความสามารถแบบนี้ เสียงต่ำที่มีเสน่ห์ของเธอ
เพจผอมไม่ใช่ใช่เลย โดนแน่ๆได้กับพี่นุ้ยโดนวิดพื้นแน่
รูปร่างเล็ก
พี่ตุ๊กกี้แหละจะเป็นใคร
หน้ากากพิทบูถอดหน้ากากครับ
ใช่เลยถักไปอย่างเงี้ย
ขอเสียงปรบมือกับพี่ตุ๊กกี้
<laughs> พี่ตุ๊กกี้แหละ โอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกหน้ากากหนึ่งของวันนี้แล้วกันหน้ากากเทปคาสเซ็ตจ้าว่าใครจะทายถูกไหมเพราะว่าในหัวไม่มีใครเลย มาต่อกันที่หน้ากากที่2ของวันนี้ก็คือหน้ากากเทปคาสเซ็ตจ้ะหน้ากากเทปคาสเซ็ตเนี่ยวันนี้มาร้องเพลงสุดฤทธิ์สุดเดชของพี่ใหม่เจริญปุระจ้ะ
ตอบมาหน่อยที่ทำเป็นรัก ทำความรู้จักและทำให้ไว้ใจ
คือคราวที่แล้วเราทายว่าเป็นพี่เท่งใช่ปะแต่ว่าพอมาคราวเนี้ยเสียงขึ้นมาเนี่ยไม่คุ้นเลยเว้ยแบบไม่คุ้นเลยไม่เคยได้ยินเสียงนี้เลยอ่ะแบบไม่คุ้นจริงๆอ่ะแต่คิดว่าน่าจะเป็นนักร้องอ่ะจนกระทั่งมาตอนช่วงตอบคำถามท่าทางการพูดการอะไรอย่างเงี้ยนึกถึงพี่ไก่สมพล เหมือนที่กรรมการเขานึกถึงยังไม่ปักใจเชื่อเพราะว่าถ้าเกิดเอาพี่ไก่มามันจะง่ายมากเลยนะเพราะว่าเวลาตอบคำถามอะไรเงี้ยเหมือนพี่ไก่เขาบอกไปแล้วว่าเขาคือพี่ไก่อ่ะ
เหล่าเจ็กหงีไหมฮะ
มึงถามกูเลยว่ากูชื่อไก่สมพลหรือเปล่าเลยดีกว่า
เราก็แบบ จะเชื่อกรรมการดีไหมวะอะไรเงี้ยเข้าใจปะมานึกดูแล้วว่าถ้าเกิดไม่เป็นพี่ไก่จะเป็นใครไงเหมือนอาจจะเป็นหลอกซ้อนหลอกแผนซ้อนแผนอย่างเงี้ยก็เลยเชื่อกรรมการแล้วกันว่าหน้ากากเทปคาสเซ็ตเนี่ยก็คือพี่ไก่สมพลจ้ะ น่าถูกนะ
คิดและแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมต้องทำร้ายกันอย่าง
ดูพร้อมกันครับเทปคาสเซ็ต ถอดหน้ากากครับ เสียงส่วนใหญ่ว่าเป็นอาไก่สมพล
ตามนั้นจ้ะ
ไก่สมาพร ดูพร้อมกันครับเทปคาสเซ็ตถอดหน้ากากครับ
พี่ไก่ปะพี่ไก่แหละ ขนาดนี้แล้วเนาะ ใช่เลยครับผม
ขอเสียงปรบมือกับอาไก่สม่พล
พี่ไก
เอากรี๊ดหน่อยอาไก่หน่อยแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่
อ่ะสำหรับวันนี้ก็ถือว่าทายถูกสองหน้ากากนะไม่ได้ดูมาก่อนเนี่ยก็ดูสดพร้อมกันเนี่ยมาดูกันว่าคราวหน้าจะเป็นหน้ากากอะไรบ้างเพราะว่ายังไม่ดูตัวอย่างเลยไม่รู้ว่า EP ต่อไปเป็นยังไงโอเควันนี้ไฮก็ขอขอบคุณมากที่ติดตามไฮในคลิปนี้นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ไฮด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งด้วยกิ้ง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 เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้าจากกับ The Mask Recap ไลฟ์พัง วันนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า